อย่าบอกนะตอนนี้ทางตันน่ะแม่ทางตันนะเมอร์ซี่เนี่ยป้ายเนี่ยป้ายที่คุ้นเคยเนี่ย
เมอร์ซี่ว่าอะไรเมตตาอีสัน
ไม่เมตตากูเลยค่ะยิงปืนกูตั้งแต่หน้าปากซอย เอาปืนไปยิงกีอยู่นะคะ อุ้ย อันนี้ร้านขายเหล้าอ่ะ
โหมึนเมาดิแม่เราเมาเถอะ
ใครมีกุญแจ ใครมีกุญแจในอำเภอเออเรามีกุญแจในอำเภออ่ะแต่แบบ
ไปเปิด
มันต้องไปหาไฟแช็กก่อน อันนี้ในอำเภอ
อุ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงในอำเภอในอำเภอ แต่แบบ สมุดในอำเภออยู่ไหนอ่ะ
อาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้ แต่เมืองอะขอไปดูเมืองก่อน้
โอ ยนี่ก็เฝ้าห้องเก่งมาเจ๊
อ่ะเปิดเหมือนเรียบร้อย
ตัวตั้งใหญ่กลัวแสงไฟฉายโอ้ หยอกเล่นนะดิ
ได้เอ้ยนั่นคือคุณเมืองโอเคกว่ามาตรงนี้ละ
อุ้ย ว้า
มันวิ่งมา
แล้วมันอยู่ไหนกันนะ
พอจะมาตาแดงแล้วมันตาแดง
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
มันตาแดงไปอีกทางไปอีกทางหนึ่ง
กูไม่อยู่แล้วมึงไปทางนี้ทางนี้กูจะได้ไปทางอ้อมมี ได้
อ้อมไหนเอ่ยอ้อมไหนเอ่ยอ้อมไหนเอ่ยใคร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 ชื่ออ้อมใครชื่ออ้อม
ไปก็ได้ลงไปที่แล้ว มีแค่มีคนชื่ออ้อมค่ะ โอ้ยเหนื่อยแต่แล้วแม่พังกูเหนื่อยมาหลายครั้งนะ
เนี่ย
อันนี้คือห้องอะไรอยากกระโดดไปแม่งเลยแล้วกันอ่ะ เฮ้ยไฟแช็กเอาไฟแช็ก
อันนี้ ไปใช้เอาไปใช้เอาไปใช้ก่อน
ตอนหยิบไฟแช็กได้ไหมเขาถือสมุดอีธนาคารอยู่
โอ้ย หลงแม่งเลย เฮ้ยสวัสดีค่ะ
ใครมีกุญแจร้านค้าไหม
กาขาวค่ะ อันนี้เดี๋ยวกูจุดไฟก่อน
ดูทางให้
ใครมีกุญแจร้านค้าไหมคะ
แป๊บนึงนะกด J กดอะไรนะกด K เรามีร้านค้าเรามีร้านค้า
อยู่
กูสร้างสมุดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ร้านค้าอยู่ไหน
ร้านค้าร้านค้าเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเออ อยู่นี่ร้านค้าเดี๋ยวไม่ใช่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
ฮะ
มีบนนี้บนนี้
โอ้โหถือมาซะหน้าแดง อ้าว
อ้าว
อ๋อเราร้านค้าอาวุธ
อ้าว
อ่านไม่จบ
เรามีกุญแจของในอำเภอแต่เราไม่รู้จะขึ้นในอำเภอตรงไหนอ่ะในอำเภอ
เราไปเหมืองแม่ตอนนั้นเราหยิบได้กุญแจเหมืองใช่ปะ
ฉันตอนนี้ฉันเปิดกุญแจเหมือนเรียบร้อยแล้ว
เอา
ไว้ตรงหน้าคัมภีร์อะ ตอนนี้ฉันเอาเธอมากับฉันเนี่ยฉันจะเอาสมุดเข้าโบสถ์
เหมือน
ฉันจะเรียนศาสนาคริสต์กันนะคะและเป็นคนดี
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง อยากได้ธนาคารอีกอันอะ
หาธนาคารกัน
ธนาคารเราค่อยไปทีเดียว
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
แบบนะ
นี่ธนาคารอยู่นี่ธนาคารอยู่นี่
งั้นเลยค่ะ
ตรงนี้มีน้ำมัน โอ้ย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 
โอ้แม่มันเป็นหาแม่แล้วแม่มันเป็นเข้าหาแม่แล้ว
One minute later.
กัดน้องกูหน่อยก็ได้
หน้าเป๊ะเวอร์
กูเป็นคนนะกูก็เป็นจี้นะเว้ยเดี๋ยวกูจะกินก็เถอะ
เดี๋ยว มาเลย
กูติดกับแม่เราไปก่อนจะไม่ฟังกันตอนนี้จะไม่ฟังกันตอนนี้
อย่าเพิ่งวางนะ
อ๋อเรารู้แล้ว
มาไปไหนอะมึงเตรียมวิ่งแล้ว
อย่าเพิ่งวางสมุดนะ
เรารู้แล้วว่านายอำเภออยู่ไหนอยู่ชั้นบนในสะพานอ่ะ
ว้าว ว้าว
นี่แม่ไม่โดนจะ โอ้แม่โอ้โหไม่กล้าเซ่เลย ไม่ใช่คนป่าเถื่อนมาก
ไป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 เลยไปทางนั้นแหละไปทางนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเลยจ้ะ
ทางไหน
ไปทางนั้นแหละ
มาตามมาตามมา ตามมา มีไหน
ว้าว
มันจริงมันจริง ลงเราลงมาในเมืองกันนะหมี
ลงใน
จุกจุกจุก
เสียงแม่อยู่ด้านนอก
อ้าวแล้วถามไฟฉายฉันหายไปไหน
มันก็เพลินค่ะ
มันกำลังเดินไล่ล่าแบบแม่ห่วงข้าว
อุ้ยเดี๋ยว มันมา
หนูบูชาแล้ว
ไปไหนไม่รู้พ่อมันมาแล้วแม่
เล่นอะไรกันนะมองจากที่สูง เห็นเขาเปล่า
น้ำมันมาอยู่ด้านหลังนะ
เห็นแล้วเปล่า
แม่
โอ้ยผีจิกหัว
ผีแดงหัวแม่ผีแดง
พี่ติดหัวหัวติด หัวติด
ผีจิกหัว
แม่หนูกลัว
เดี๋ยวทางตัน
แล้วอีผีไม่ได้อีเด็ก
มันอยู่ด้านล่าง
ทางตันอ่ะ มันมา
มันมาแล้วมึงจะสู้กับกูเหรอมึงจะสู้กับกูเหรอเนี่ย
อ้อมหลังแล้วไม่อยู่แล้วค่ะ
ทางนี้แม่ทางนี้โอ้มันไม่อยากเข้าไปดีกว่านี้แม่ไม่ไปละแม่
ไปโบสถ์ดีกว่า
มันมีทาง
เราไปโบสถ์แล้วนะ
มีทางอ้อมไป
เราอยู่โบสถ์นะเราอยู่โบสถ์นะ
นี่มองเองเล่นจากด้านบนแต่ไม่เห็นชัดมากเลยทำอะไรกันอยู่
ไหนอะดูตรงไหนดูตรงไหน
ตรงนี้
เออ
เราอยู่โบสถ์
เออ
เนี่ยตรงนี้มันมีที่
ไหน
เราได้สมุดมา
ให้มองจากด้านล่างแล้วมันเห็นมุมพอดีเป๊ะเลย เล่นอะไรกัน
ใครมีน้ำมันไหมเผาเลยเผากีมันเอาไฟมาจุดรอเลย ใครมีน้ำมันบ้าง
ไม่ได้น้ำมันมา
อ้าว
เดี๋ยวไปลองดูตรงนี้ดู โอ้ยมีแต่ที่ชุบ ไปเดี๋ยวไปดูด้านล่างให้
ไม่อยากจะเชื่อมันหนีอะไรอ่ะ ไปฉาย VS ไฟฉาย VS นี่อ่ะไฟฉาย VS ปืนเสือกแพ้ไฟฉาย
งงนะ ได้แล้วได้น้ำมันแล้วอันนึง ต้องหาน้ำมันอีกอันนึงไหมอ่ะ
ดูก่อนนะดูในร้านก่อนดิน้ำมัน
มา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 
เติมน้ำมันแล้วเติมน้ำมัน
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อ
เก็บน้ำมันไปนะ
โอเค
ขึ้นไป
เป็นการไล่ที่โคตรง่อยมากอีสัตว์โคตรง่อยเลยการไล่ของมึงก็
เดี๋ยวน้ำมัน
มึงอย่าเพิ่ง
น้ำมันโอเคจุดเลยนะ1 2 3มันต้องจุดตั้ง10 อันเนี่ย
แม่ล่าเลยเออแม่ขยับหัวได้แม่ขยับหัวได้แม่ขยับหัวได้
เออ เออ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 
คนพาไปชั้นบนหน่อย
วางวาง เคสี่อันแล้ว
ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่
ไปไหนไปไหนไปไหน
มานี่มานี่มึงอยู่หลังหมดกับไหมมึงมึงประหัดจิตใจไม่ดี
หมอกลงอ่ะ
นะคะ นี่คือระหว่างคนเวทปืนนะคะไปฉายเวทปืนก็จะสู้ได้หรือไม่มาดูกันค่ะไปสิรอเหี้ยอะไรล่ะ
อยู่ด้านล่าง
มันมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเจมบอกเลยนะมัน
ลงแล้วค่ะ
ว้าว
ไปไหนดี
เออชอบหมอกนี้มันเห็นง่ายดี
ซ้ายขวา ซ้ายขวา โอเคไปเลยนะตอนนี้เรามีกุญแจ
ไปไหนนะไปไหนนะไปไหนนะ
ตอนเรามีกุญแจในอำเภอแต่แบบเราเปิดไม่ได้
อุ้ยลูกมันเต็มเลย
ล่อมันมาพร้อมกันค่ะ โอ้ยไป ในอำเภอเนี่ยเรา
ไปธนาคารไหม
ก็ได้นะเฮ้ย เสียงมา มันใกล้มาก
ตามมาเลย
อุ้ยเราทางตัน
มาแล้วไป
ทาง ทางนี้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 
ไหน
นี่อันนี้มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเอสมือ
ตะวันวิ่งติดจุดตะวัน
จะทำยังไงต่อ
ติด
เราจะต่อครับเราเลยใส่เป็นปืนนะคะเราจะได้เลย
ติดจุดตะวัน
ตรงนี้มี ไม่ขีด
มึ
ไปเลยไหม
งรู้ไหมมันอันตรายนะเราวันนี้
ลองกันลองกัน
1 hour later.
มึงเห็นหมอกมันวิ่งมาได้แปลว่ามันมานะ
จำแมปยังไม่ได้เลยอ่ะใครกำลังบินมานะ ใครกำลังบินมาดูสิ
พี่คะใครกำลังร่อนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงมาแล้ว
หยุดร่อนกันค่ะ
มันไปเกือกม้ามันไปห้องเกือกม้า
อยู่บนไฮเวย์นี่พอดีอีกทีเอง
<laughs> มันอยู่ห้องเกือกม้ามันมาแล้ว
ให้เป็นโอเปอเรเตอร์ค่ะ1212ค่ะโอเปอเรเตอร์
มาแล้ว นี่ไง
หนีมันลงไปล่างอ่ะ
มันไปด้านล่าง ลงไปด้านล่าง
ของแม่มึงเอาไปใช่ไหม
เราอยู่ด้านบนอ่ะทุกคน
เอ้ามันยังไม่พอมันคืออะไรอ่ะ
อ้าว
อาจจะอันตัวตายก็ได้
มึงรีบขึ้นดิ รีบขึ้นรีบขึ้น
แม่น้องมาดูสวยๆเก๋ๆเลยแม่โอ้แม่เก่ง แม่เป็นแม่ของหนูเลยค่ะเก่ง
อยู่ไหนคะมันออกมา
เก่ง แม่ช่วยอยู่ช่วยอยู่แหละ รอเขาด้วยหนูด้วยนะ กูโดนยิงอีสัตว์กูโดนหนูโดนยิง มันจะเป็นทางนี้ก็ได้อี
โอ้อีผีแค่นี้
เออแม่มึง
แม่โอ้ยแม่หนูพอโอ้ แม่หนู
แอบก่อนแล้วกัน
ทุกคนได้ตื่นแล้ว
เดี๋ยวเราไปช่วยแป๊บนึงนะ
ทุกคน
กูอยากรู้ว่าการตื่นของคุณมึงนี่คือมึงต้องคานนี่เหรอมึงตื่นแบบยืนฟอกขาไม่ได้หรอเกมเนี่ย
ทุกคน
ลำใหญ่ ลำใหญ่
โอ้ยพ่ออยู่กับเราอ่ะพ่อคะขออมหน่อยค่ะ
เอ้าจะ แม่
เอาไปหายาให้ก่อนนะ
หนูได้ยาแล้วแต่ ยามาแดงหนีกูแล้ว
ตอนยา
โอ้ยอีผีมึงจะตามกูมาทำไมแล้วมึงสายคอเหมือนนิกกี้มินาจทำไมน่ะ
มันหลบได้มึงผีดันเจนี่หลบได้ไอสัตว์ผีโคตรฉลาดเลย
เองเขาเจอห้อง
แม่
พ่อมาแล้ว
อยู่ด้านบนอ่ะ ไอ้เหี้ยกูติด
พ่อมามันถือปืนมาแล้วน่ะอ้า
อีแกยาอีแกยาอีแกยาอีแกมันจะยิงกูอีแกมันจะยิงกู
เออเออ
หนีล้ม
ใครมีชุบชีวิตชุบไหม
หนีเราไม่อย่ามาไม่อย่ามาหนีไม่ต้องห่วงนะคะยังมีชั้น
ชุบ
อยู่ขึ้นมากับพี่
มึงแล้วกูโดนขังอะเกมแบบนี้แม่งเหี้ย แบบนี้อุบาทมาก
อุ๊ย เกือกม้าเปิดเกือกม้าเปิดแล้วจุด
วิ่งกูบอกเลยแต่ก็ออแต๋วแตก
มาแล้ว โอ้เกิดมามันทางตันออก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 ก็
ตายแน่มึง มัน คือแม่หรอทำไมมันต้องอีกกูอยู่ข้างหลังได้แล้ว
ไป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  โอ้โหนี่โบสถ์จริงไหมนะฮะ
พ่อพ่อ
แค่นี้กูหลบให้กูยิงไม่โดนเลยเนี่ย
มึงวิ่งมึงวิ่ง
มันไม่
ออกมาออกมาออกมาจะหมด
เอาแข็งแม่
ออกมาออกมาออกมา
ติดเหี้ยติดหิน
1 hour later.
เดี๋ยวประตูเมืองประตูโอเคปิดแล้วมันเตรียมมามึงเตรียมแสงไฟฉายใส่ไว้นะ
มันจะมาจากฝั่งไหนฮะ ตอนนี้เราเผาไปแล้วสี่อันนะ
ยั่วมาก ยั่วมากเป็นเต้าเลย ยั่วมาก
ยั่วมาก
เนี่ยแม่ดูดิอะไรกำแพงมันกำแพงไม่กระจกมันเรืองแสงอะ
ยั่วเพศ อืม
กระจกเรืองแสง
ใช่เวลาเราเผาสี่อันก็ขึ้นสี่อันใช่ไหม
ใช่มันเรืองแสงแล้วมันเป็นแบบแต่ละร้านด้วยอะ อ๋อมันเป็นเรื่องในกระดาษที่เราเห็นนะแม่คือ อันนี้เป็นของเขียนไปหาที่รัก ส่วนนี้เป็นของ ยกรักแร้ให้คนดม
ฮะ
โอเคเลย สายรับสาว
ตามหารูปเงิน รูปเงิน
ก็ธนาคารไงลูกเงินอ่ะ
ด้านล่างหรือเปล่า
เงินถุงเงิน
ก็ข้างล่างไง
ตัวเงิน กูจะยิง
ฮะ
เฮีย
ตอนใจหน่อยตอน
เป็นสายแสง UAAV baby ปิดประตูให้เลยเป็นของขวัญพิเศษปิดประตูให้เลยเป็นของขวัญพิเศษ
จะละรูปเงิน
เออโอเคลูกกัน
ไม่สนกูเข้ากูจะเข้ากูไม่สนกูจะเข้า
ว้าวยิงโดนยิงโดนยิงอย่ามายุ่ง ออกไป
วายมาแล้วมันวิ่งไปไหนนะ วิ่งไปไหนนะ
ดูตลกยังไงไม่รู้ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้ยิงใครยิงไม่โดนยิงโง่
มีแล้วแล้วแล้วมีกระโดดลงตรงนายอำเภอเลย เลี้ยวซ้ายเลย
โอเคซ้าย
กระโดดค่ะ
ไปเลยค่ะพี่หอยตรงกลางค่ะปลอดภัยจะแล้ว
กระโดดวู้ฮู้ไปสายรับสาว
เย้ ดึงดึงดึง
ออกซ้ายมือนะ
จับกู
ดึงดึงดึง
ออกซ้ายมือ
โอ้ยเมื่อกี้
อะไรวะ
เขาเดินพร้อมเองอ่ะตอนที่เขาอยู่บนหัวเองอ่ะ
จุดเลยมึงทำ
ไปไหน
เพราะ
พิธีกรรมเลย
กันดีอะ
ทำพิธีกรรมมึงทำพิธีกรรมเลย
พ่อมา
หนังสือไม่ควรอยู่ตรงนี้เอานะ
แล้ว
เอ้ยเอ้ยพ่อยังไม่มาพ่อยังไม่มาพ่ออยู่อีกบ้านหนึ่ง
นั่นคือมันคืออะไร
ได้แล้ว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 
แม่
หาไม่ขีดหาไม่ขีด
จุดอยู่เราจุดไว้ขีดอยู่
กูตื่นขึ้นมาแล้วใครทำกูเมื่อกี้จัด นะใครมันบีบคอกูตายดิกูบีบคอมันกลับ
มีอยู่ตัวเดียว มีอยู่ตัวเดียว
ใครมันบีบคอใครเป็นกูบีบคอมันกลับดิ
ขาดอันนึง จุด โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหม็นเหม็นเหม็นกี้เหม็นกี้ เหม็นกี้
เออ
ไปเลยไปเลยไป
เตรียมจุกลงบ้านไหม
มาเลยเราอยู่ชั้นบนเราอยู่ชั้นบนเตรียมอยู่ขึ้นมาโต๊ะเลยทุกคนขึ้นมาโต๊ะขึ้นมาโต๊ะ
ไป
ขึ้น
ทุกคน
ไปไป
ตรงบันไดก่อนขึ้นตรงบันไดก่อนขึ้นตรงบันไดบันไดก่อนบันไดก่อน
มันคือได้
เก้าอี้
มันวิ่งมาเราเตะกระโดดนะ วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้ากูตกไปล่ะ เออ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 งงง
เออ
เออ
ลองผีมันจิกวิกแล้วนะมองดีๆนะ
ไปไหนอ่ะ
ลอยมาจิกวิกแล้วนะ เอ้าคุณพี่ไปไหนคะ
สีแดงอะมึงทำไมตรงนั้นมันสีแดงอะ
ไม่ใช่มันขึ้นมาแล้วเหรอ
ไม่ทำไมตรงนั้นมันสีแดงอะมึงเห็นไหมตรงหลังคาบ้านตรงนั้นอะ
ฮะ why
อ๋อมันยิงหนูแต่ระยะไกลได้
ไปเลยไหม
เราวิ่งไปโบสถ์ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปกันไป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 
ไปไปไป ใครขโมยสมุดเรา
อ้าว
โอ้ยยังกำลังสมุดเราได้หีมาก
เฮ้ยอีแกมขึ้นไปไหน
ทำตัวเหมือนลูกแมงมุมไม่ได้แต่อีดอกแม่นี่แมงมุมนี่ไปกัดมันดิแม่
เดี๋ยวเราเข้าสมุด มึงลืมเอาน้ำมันมา
อ้าวน้ำมันอยู่ไหนคะ
แม่มีน้ำมันแม่มีน้ำมัน
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
น้ำมันอะแม่ไปหาดิ
เดี๋ยว
ไปฉาย
หยุด
ออกขวานะออกขวาไปแล้ว
ไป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 มันจะลั่นนะไปหน่อยนะแล้วกูก็ติดทีได้ ง่ายจังเลยว่าอีสัตว์ แม่วิ่งไปแม่วิ่งอย่าสนใจมันมันก็แค่ผี
มันลงไปแล้วมึงมันลงไปแล้ว
มันก็แค่ผี
เราเตรียมกระโดดอยู่อ่ะมันลงไปแล้วอ่ะ
1 minute later.
น้ำมันอยู่ไหน พี่สาวจีเย็นนี่มีตู้ทำไมไม่ใช่ตู้วะ
มันขึ้นมา มันขึ้นมา
เยี่ยแม่ก็ตกใจเยี่ยผี
แม่
เออแม่มกควยมันเออแม่มกควยมัน
ใจหมดไปใจหมดไปใจหมด
เออเออ เออ
ก็ไม่อยู่แล้วค่ะ
เยี่ยทางไหนวะไอ้สัตว์เยี่ยทางไหนวะ
ก็ไม่อยู่แล้วค่ะ
ไอ้เยี่ยจิกหัวกูเยี่ย
แต่มันจิกวิกฉันโอ้ยทีหยุดหยุดอีดอกหยุด
โอ้ยก็แม่เขย่าหัวค่ะไปการไปกูมันค่ะ กูมัน
วางแม่งอ่ะ
ไม่ต้องรอยเยี่ยอะไรก็ไม่อยู่ไม่กลับมาปล่อยกูมั่วอยู่นี่แหละ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ออกที่ออกสิไปทางออกก็ออกไปสิ
ลงไหม กระโดดละค่ะกระโดด โอ้โห
โอ้โหยิงหัวมันเลย
ไอ้เหี้ยขากูสั่นไม่ไหวแล้ว
ไม่เจ็บจริงเลยของลูกนะ ต้องการน้ำมันเองอ่ะน้ำมันอยู่ตรงธนาคารเยอะนึงอ่ะ
อุ้ย มันอ้อมใครก็ได้กูโดนจิกวิกกูโดนจิกวิกเออ
แม่คะทางใครทำมันนะคะแม่ ทำอะไรก็ต้องตกใจเสียงปืนด้วยอ่ะ
Why? Why? Why are you running?
เดี๋ยวน้ำมัน
Why are you running?
Why are you running? Why are you running?
มีน้ำมัน
Why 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 why
มา มีน้ำมันตอนนี้มี น้ำมันตอนนี้มีน้ำมัน
why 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 อ่ะ ไปหาน้ำมันกันปึ้ง ไปหาน้ำมัน กระจกแตกอีเหี้ยกูลงมาแล้วกระจกแตกเลย
อุ้ย
กูลงมาแล้วกระจกแตกเลยมึงเอ้ย
โอ้น้ำหนักเยอะน้ำมีลงมากระจกแตกไอ้เหี้ย
อยู่ไหนกัน
ไอ้เหี้ยสู้กับแม่เหรอ
กำลังจะไปบดตอนมาบดแล้ว
อยู่บนนะได้อยู่บนตอนนี้
ไอ้เหี้ย
โอเคกำลังไป
ขวามี
Why?
ไปแล้วว่าไปอีกทางหนึ่งแล้วพวกมึงขอให้โชคดีนะกูเอาไปอีกทางหนึ่งแล้ว
กูไปในเมืองแล้วกูไปในเมืองแล้วกูไปในเมืองแล้วค่ะ
กูวิ่งอ้อมไปอีกทางหนึ่งแล้วกูไปอยู่แล้วมึงต้องเชื่อสิ
กูจะไม่อยู่ให้เธอรอ
ฉันไม่เยอะให้เธอร้องไห้หรอกนะ
ใครน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะ
โอ้ยฉันเองแม่
อันเองสมศรี มันเป็นร้านปืนนี่มันมีปืนนี่มันมีปืนนี่
เออโง่ไม่ยอมหยิบมายิงมัน
แต่มันเป็นเพื่อนเราไงมันเป็นร่างเพื่อนเราไง
อุ้ยไฟฉายหมดไฟฉายหมดช่วยด้วย
เออ
เอ้า
แม่โอ้แม่เป็นผีโรงคืนเหมือนไม่ใช่แล้วค่ะแม่หนูเป็นฮีโร่สาวค่ะ เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาไปถ่ายหนู
อุ้ยผิดทาง
เรา
หมดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้
ขึ้นไปวางน้ำมันก่อนด้านบน
เชื่อมต่อกลับได้ไหมอะ
ลองดูลองดู
แม่ขึ้นต่อมาดิเราขึ้นต่อกลับมา
ได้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 
โอเค โอเคสวรรค์นรกแตก
อยู่ไหน
ไล่ใครโอเคมึงไม่ไล่กูมึงเด็กดีมาก
อุ้ยเห็นละเห็นละ
เอ้ยเอาก็ตกใจเสียงตีนโหแย่จังเลยเนี่ยไม่ต้องไล่มันวิ่งผ่านหน้าก็ไปแอคชั่น
รีบเลย
ตะวัน
เออเออเออ เออเออ อีสัตว์มันต้องเป็นกู
ตะวันไปเกิดนะแล้วถือกล่องพยาบาลอยู่
โอเคกูต้องสู้กับผีมาสู้กันเลยเป็นนายแอคชั่นสู้กับผีมึง มึงคิดว่ากูโกงเหรอคิดว่ากูโกงเหรอคิดว่ากูโกงเหรอ
ลง ในอำเภอไป
โกงเหรอ
วายสวัสดีจ้ายินดีที่ได้พบกันแต่คราวหน้าก็ไม่อยากยินดีด้วยหรอกนั่นแหละ
เหมือนกันนะ
ไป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 
แม่วิ่งกระโดดไปเลยมันมาแล้ว มาเลย
ทางนี้ไม่ได้จะไหน
อยู่โบสถ์
บันได
ลงมาทัน
อยู่ด้านนอกอะมันจะมีทางบันไดขึ้นอะ
ลงมาทัน ลงมาทันลงมาทันโอ้มันโดนมันไม่ได้หรอกมันโดดมันไม่ได้หรอกมันโดดลงมาเฮียเลยนะ
ตะวันหลัง
อ้าวแม่ทำไมต้องไล่กูล่ะคนอย่างนี้ไล่ไม่ กูมึงไล่กันเลย
อุ้ยบันไดข้างบนอยู่ด้านข้างจริงๆด้วย
ว้าว
ไอ้ยิงไม่โดนกู โอ้ยมึงเรียกกูทำไมมึงต้องเรียกกูมึงปัญหาทางเพศ
แม่ เจอบันไดแล้วแม่ เจอบันไดแล้ว
ปัญหาทางเพศกูมีปัญหาทางเพศกับกูแล้วทำไมมันเรียกกูมันเรียกกู
เจอบันไดแล้ว
เจอมาแล้วเหรอ
กูเป็นอะไรกับมันนะเป็นอะไรกับมันนะมันเรียกกูคนเดียวเลยมันเรียกกูคนเดียวเลย
เจอบันไดแล้วเจอบันไดแล้ว มานี่มานี่มานี่ ทางนี้ทางนี้มานี่มานี่
ดูทางไฮเวย์แล้วเยี่ยกูดูไฮเวย์แล้วบนไฮเวย์มีเหี้ยอะไรบ้างวะ โอเคฝากไปหน่อย
ไปแล้วค่ะไปหาบันไดก็คือคิดค่ะ
ผีตัวอยากไปอยู่นรกนะคะ
อะไรอะโลกแห่งความตายนรก
ใช่คือมึงต้องกำจัดวิญญาณทั้งหมดซะแล้วมันจะเกิดใหม่
อุ้ยอีอะ
มีแต่คนโรคจิตแต่มาข่มขืนเขาอ่ะโอ้
โอ้ยจะ กูก็โดนมาค่ะสองครั้ง
เจอบันไดแล้วเหรอบันไดอยู่อีกฝั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บันไดอยู่ฝั่งเดียวกับ
เฮ้ยหมีอยู่นั่นหมีอยู่นั่นหนูจะไปชุบหมี
นายอำเภอไหม โอ๊ย
น้องหมีพาซวย
Stop help stop
เอ้า
stop
เหี้ย
help
รายการนะ
อยู่ร้านบาร์บาร์คาเฟ่
พ่อมา
ปะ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  ไหนอะ
พ่ออยู่ข้างนอก
ว่ายิงใคร
มันเห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
อัน
ไปทางไหนทาง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ด้านหลังทางตันอีดอกด้านหลังทางตันเยี่ยวกูเกือบไปทางนั้นแล้วกำลังไปค่ะมันอยู่ด้านหลัง
ในกล้องมาสิในกล้องในกล้องมาในกล้องมา แม่หมุนซ้ายเลยหมุนซ้ายเลยใส่จะมาห้าห้ามา
อ้าวตาแดง ตาแดง
เอาทำไมมันฉายไม่ได้อ่ะ
ตาแดง
เมื่อกี้มันใช่ เราฉายแล้ว
หมี หมีเหี้ยแล้วพวกกูถึงนำสื่อกัน โอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งเผานะ กูจะไปชุบแม่
ผีมันจะมาหยิบผีมันจะมาหยิบผีมันจะมาหยิบต่อแล้วเอาไป
นางเอก เป็นนางเอกไปชุบแม่เว้ย
หยิบเอาอะไรอ่ะ
ไหนว่าไอสัตว์ตาเหี่ยวเควสมาบอกว่าเปิร์กตาเหี่ยวคือจะเห็นของระยะไกล แม่ฮิวอยู่ไหนอะ ฮิวอยู่ไหนแม่
หนูมองไม่เลยไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้ยฮิวอยู่ไหน
อยู่หน้าอยู่หน้าเราเลย
เจ้าแม่หนูจะทำตามความฝันแม่แต่แม่อย่ามาด่าหนูตอนนี้นะคะแม่บังหนูตูดแม่มันใหญ่เกินไป
ทเวิร์กเก่ง
โอเคค่ะหนูได้ไฟแช็กแล้วนะคะหนูจะไปจุดที่หน้าอำเภอนะคะ
มันอยู่ด้านบนตรงโบสถ์นะ
อ้าว
งั้นเดี๋ยวกู
กาล่างละ
ห้าหรอ
ร้อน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 ไปไป
กัน
วิ่งแล้ววิ่ง วิ่ง
เป็นไรกูว่าปะอีผีเคียเนี่ยเป็นอะไรกับกูมากปะ
อุ้ย
โอ้ยผีปิดประตูขังแม่งเลย ไอ้มันจะไม่เหมือนกันผีจีกูไว้อยู่ด้วย มีคนอยู่ข้างหน้าด้วยอ๋อ
กูโดนไล่
กูไปโบสถ์แล้วค่ะกูไปโบสถ์แล้วค่ะกูไม่สนใจอะไรแล้วค่ะ
โอ้ย มึงอ๋อโดนผีจิกอ๋อผีจิก
เดี๋ยว อีผีมันขโมยหนังสือกูอีดอก
ไอ้เหี้ย
เจ้าเลยมึงไปกันขนาดนี้
เดี๋ยวผีขโมยหนังสืออะ
ผีอีผี
เผาเลยไหมเผาเลยไหม
โอ้ยกูจูเป็น Dead by Daylight เลยโอ้ย
ทุกคนเผาเลยไหม
วันนึงหมีอยู่ไหน
มีอะไร
อ้าว ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเกม Dead by Daylight โอ้ยกระโดดเล่นกันเป็นบ้าเลยอะไรไอ้นี่กัดกูทำไม
นี่มันช่วยเราเหรอแม่มาช่วยแล้ว แม่ อยู่ไหนปะ
เดี๋ยวไปอยู่ในโบสถ์กับเรา
แม่มันพูดว่ายี่ห่านะแม่ยี่ห่า
โอ้ my god
กลัวน้ำมันไปราดผีแล้วเผาแม่งเลยไม่แต่กูจะ
โอ้ยถ้าคุณรุนอัดคลิปมานี่ทำไงเนี่ย
ร้องไห้
ผีถึกมากในนรกอ่ะ
ยิ่งตายเยอะจะยิ่งถึงหรือเปล่า
เราอยู่ใกล้ส่งเผาไปเป่าไปวาง
เราได้อันนี้แล้วนะ
โอเคกระโดดลงแบบเป็นนางเอกเลยเออกูโดดลงแบบเป็นนางเอกเลยอีดอก
ผีด้านหลังใครกำลังซับกล้วยเต็มเลยผีอะ ตะวันผี
โอ้ยเหี้ย กูขอไปสักครั้งให้กูชุบเพื่อนแบบมีความสุขกับอีสัตว์
เหี้ยกูถูกยิง
โอ้โหสู้กันสู้กันบนโบสถ์มีค้าหนู
ผีเต็มเลยมึง
ไอ้เหี้ยมันโดดลงไปแล้วมีสู้ๆนะมึง
เผาไหมเผาไหม
สู้
อยู่ไหม
ไม่กูไม่
เหี้ย ทำไมตำแหน่งเกมนี้เหมือนกูเป็น support อยู่ตลอดทุก24 ชั่วโมงเลยวะ
สมุดตกแล้วนะ
สมุดอยู่ไหน
ไม่รู้ตรงที่ตายเมื่อกี้เลยอ่ะ
ยิ่งยากขึ้นหนาเกมนี้
Stop peace อู้แย่แย่บิชโอ้
เราได้ในอำเภอแล้วนะเอาไปเผาเลยไหม
ทำพิธีเลยหมีทำพิธีเลย
พอเลยพอเลยก็ได้
พิธีเลยทำพิธีเลยหมีทำพิธีเลย
ทำพิธีก่อน
ใครมีตรงไหนเผาเลยนะเผาเลยไหม
เทน้ำมันไว้ให้เราเผาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มึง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  โอเคมันไม่หลอกล่อแล้ว
โห เป็นไรไหม
โอเคทุกคนเหลือสองอันสู้ๆนะทุกคนหยุดคอย
ได้ละอันนึง
เหลืออีกสองเล่มนะทุกคน
เหลืออันสุดท้าย
อีกสอง
ตำรวจนะตำรวจคุณเป็นตำรวจ อ้าวมึงเป็นอะไรกับกูมากกับกูจะดัง
ไอ้เหี้ยผีเร็วมาก ผีวิ่งเร็วมากนะทุกคน
อ้าวมึงเอาแล้วเหรอ
เราเผาเราไปนะทุกคน
เองเขาโดนผีลุมประมาณ4ตัวเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไฟฉายรถช้ามันแล้วแม่อยู่ไหนอะ
อยู่ในนรก เออ
ภาพตัด
ภาพตัด โอ้ยผีมันลุมโอ้ผีมันลุมเย่แล้วเออเออเออ
เออ เออเออ
หนุ่มแสบโอโต ภูมิใจนำเสนอ
ดีโบ
ฮะ
ดีเวอร์
เกือบผ่านแล้วว่ามึงเราต้องเล่นกันสี่คนไหนเหี้ย